โอ้ น้องแมวเหมียว น้องแมวเหมียว หลวงปู่เก็บบ้านเพลินไปหน่อย เก็บบ้านเพลินไปหน่อย เลยเวลาน้องเหมียวกินข้าวแล้ว เราหิวข้าวกันใช่ไหมลูก หิวข้าวกันใช่ไหม หิวข้าวกันใช่ไหม เด็กๆ ออกมาจากบ้านใหม่ ออกมาจากบ้านแล้ว มาอยู่ข้างนอกแล้วก็นอนกันรออาหารใช่ไหมลูก รออาหารกันใช่ไหมครับ <laughs> เดี๋ยวปู่จัดให้กินนะ ได้กินทุกเหมียว ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนะ ได้กินทุกเหมียว เลือกที่นอนได้เลยค่ะ เลือกที่หลับที่นอนได้เลยนะ ตรงไหนก็ได้ ในกรงห้ามเข้าแล้ว ในกรงห้ามเข้าลูก อยู่ข้างนอกได้ลูกนะ อยู่ข้างนอกได้ ที่นอนของเราอยู่ข้างนอก น้องเหมียวหิวข้าว เหมียวหิวข้าว หลวงปู่ยังไม่ได้เก็บไปเรียบร้อยเลย เก็บไปเรียบร้อยเลย ข้าวหุงไว้แล้วลูก หุงข้าวไว้แล้ว เตรียมสำรับมารอแล้ว จัดเตรียมวางสำรับไว้ให้เขากิน แต่ยังไม่ได้เอาอาหารลง ยังไม่ได้เสิร์ฟอาหาร เพียงแต่จัดโต๊ะไว้เฉยๆ จัดโต๊ะจัดสำรับไว้ อาหารยังไม่ได้ลงมา เดี๋ยวน้องข้างบนก็จะให้จานพิเศษอยู่ข้างบนนู้นเนาะ ถ้าเขาไม่ลงมากินข้างล่างเนาะ เพราะเขาไม่เคยกินข้าวกับพี่มานานแล้ว <laughs> ให้กินต่างหาก จะได้กินอิ่มๆ เดี๋ยวใส่ถ้วยเล็กๆ เสิร์ฟไปของข้างบนนู้นเนาะ ส่วนเหมียวข้างล่างก็ไม่เป็นไรแล้ว อันนี้เขากินกัน กินด้วยกันทุกวันทุกวัน เดี๋ยวรอหลวงปู่แป๊บนึงเนาะ รอหลวงปู่แป๊บนึงนะ รอหลวงปู่แป๊บนึง ไก่ก็หิว เหมียวก็หิว <laughs> รอกัน น้องเหมียวมีบ้านใหม่ สวยจังเลย มีผ้าม่านติดด้วย มีที่หลับที่นอน <laughs> เล่นไง น้องเล่นแหละ น้องเล่นแหละ น้องทอง ทองหางยาว ทองหางยาวเล่นอยู่ตรงนั้น อ่ะ ซูมดูหน่อย ซูมดูหน่อย เล่นอยู่ตรงนี้ กุ๊กกัก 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 ฝนเล็บ ฝนเล็บ ไม่ได้ฝนเล็บมานานแล้ว เอานี้มาฝนเล็บสักหน่อยเนาะ จัดของออกไปบ้างเนาะ ของมันเกะกะ เกะกะจัดของไปบ้างครับ ก็สำหรับบ้านน้องเหมียวก็มีที่อยู่สบายแล้วเนาะ เดี๋ยวอาหารก็ อาหารสิ่งที่หมดสิ้นเปลืองไปก็คืออาหารนั่นแหละเนาะ อาหารเปียก อาหารเม็ด อาหารเม็ดยังพอมี อาหารเปียกก็ต้องกินหมดไปทุกวันทุกวัน ก็วันนี้เก็บของตรงนี้ เก็บของจัดของ จัดสัมภาระ น้องเหมียวรออยู่ข้างล่าง ข้างนอกนี่ก็มีเยอะแยะ บนหลังคานั้นก็มีครับ ข้าวอยู่ในหม้อนี่แหละลูก ข้าวเตรียมตั้งไว้หม้อนี่แหละ เดี๋ยวคลุกอาหารให้น้องเหมียวกินเนาะ บนหลังคาก็มี อยู่ตรงนี้ก็มี นอนตรงนี้ก็มีครับ <laughs> นอนตรงนี้ก็มี ก็เดี๋ยวได้ให้เขากินเนาะ ทีนี้จัดกล่องของกล่องกระดาษ กล่องพัสดุที่น้องเหมียวได้นอนแล้ว ได้นอนแล้ว ได้เก่าแล้วชำรุดแล้วนะ จะเก็บไป เก็บออกมาจากบ้านเหมือนกัน ตรงนี้เดี๋ยวเขาว่าอีกทีว่าจะไปไหนเนาะ ก็ให้น้องเหมียวได้มีบ้านกว้างๆ ได้นั่งได้เล่นกัน ครับ ก็ขออนุโมทนากับทุกคนทุกท่านเนาะ ที่ได้ติดตามชมคลิปของหลวงปู่ด้วยดีตลอดมา และตลอดไป ขออำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ น้องเหมียว น้องไก่ น้องไก่ น้องเหมียว รอกินข้าวแล้วลูกเหรอ รอแป๊บนึง เดี๋ยวได้กินแล้วเนาะครับ ก็ขอยุติไว้เท่านี้ก่อนเนาะ พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ